Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Merayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ลำดับต่อจากนี้ไป เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจอันเป็นกุศล น้อมเอาบุญกุศลทั้งปวงที่เราได้สร้างสมมา เข้ามาสู่กายา ทำจิตใจให้สงบ โปร่งใสสะอาด ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป จะเข้าสู่พิธีทอดถวายผ้ากฐิน กระผมขออัญเชิญเทพไท้เทวาในเบื้องต้น อันเป็นปฐมของการทำบุญ นะโม นมัสการพระปฤษฎางค์อัญชุลีเหนือเศียรสิโรโรจน์ ด้วยจิตข้าพเจ้านี้เปรมปรีดิ์ ปราโมทย์มโนสาระจำนง แห่งกษัตริย์ปัตติยวงศ์อันเรืองเดช ทั้งท้าวไทยเทเวศ ทั่วทุกสถาน Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตารุวนะคหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา บัดนี้ ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ขออัญเชิญภูมิเทวาผู้สถิต ณ จอมปลวก โขดหินและพื้นดิน รุกขเทวา ณ พฤกษาใด อากาศเทวัน อันสถิต ณ พิมานในนภาอากาศ ปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสรวงสวรรค์ อันประกอบด้วย ท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิบดีแห่งจาตุมมหาราชิกาเทวภูมิ สมเด็จพระอมรินทราธิราช ประธานใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สมเด็จท้าวสุยามาเทวาธิราช อธิบดีแห่งยามาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสันตดุสิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งดุสิตเทวภูมิ สมเด็จท้าวสุ